ເອົາເຟສເອົາລາຍກັນໄວ້ແລ້ວ. ຍັງຢູ່.
เอาเลยไหม ไม่ปา ไม่เอาไลน์เขา
จักอาย
พี่กัดคือจอกน้องคนตาพี่กัด
นี่จอกแรกนั่งสมอบ จอกที่สองนั่งขัดสมาธิ
<laughs> จอกที่สามเลยจ้ะ
จะลุกอยู่ จอกที่สามนี่เว้าก่อน จอกที่สี่นี่ลุกแล้วบัดนี้
ถามให้มันปลา วันใดเดือนใดปีใดนี่
ปีนี้แหละ ปีหน้า ปีหน้า
เดือนหยังอะ
2
เดือน 2
เดือน 2
พี่
กินเลยกินดี
แล้วก็ต้องมาที่วันเกิดเขาอีกแล้ว
เดือนกุมภาเนาะ เดือนຄວາມຮັກອີກແລ້ວ.
แม่นอยู่เนาะ
ขนาดนั้นจะเหรอ
โอ้ มาประเทศลาวนี่อย่างกับประเทศผมเลยอะ
ม่วนอยู่บ่ มาประเทศลาวนะ ม่วนบ่ ม่วน
มันก็สนุกดี
คือกันบ่
บรรยากาศก็ดี
ຫຼັງຈາກກິນເຂົ້າແລ້ວທຸກຄົນ ມານັ່ງຄຸຍກັນໂອ້ລົມກັນເນາະ.
ผมก็ไป ไปแจกเงินแจกทอง ผมก็เห็นเขาไปทั่วนะ
ໜຸ່ມໄທ
พี่ป้าน้าอา
ສາວລາວ.
นี่ ดูดิ เขาอยากไปทำบุญ ผม
ມາລຸ້ນກັນທຸກຄົນວ່າຊິສົມຫວັງຫຼືບໍ່ເນາະ.
เขาไม่เคยไป
ມີທັງເອື້ອຍປອກ ປ້າຕອງ ປ້າໜຸ່ມ ນ້ອງນວນຕາເນາະ. ສາວນັ່ງໃກ້ກັນ ນັ່ງໄກກັນແຮງອະດີ.
ຜູ້ສາວບາບ
ຄູ່ນີ້
ມັນໜາວເນາະ.
ຈະບໍ່ທັນປ້າແດງ
ไป ผมไปเรื่อย
สีจะโอเค
ເອົາເຟສເອົາລາຍກັນໄວ້ແລ້ວ.
ของไปแจกเขา
ຍັງຢູ່.
เอาเลยไหม ไม่ปา ไม่เอาไลน์เขา ขอไลน์สาวยัง
อายุนี่ไม่เกิน
ขอยังไลน์
ยังไม่ได้กลับ
ต้องลองแลกเฟซแลกไลน์ แล้วก็คุยกัน
มาก็เคยกดแล้วมันไม่เด้ง
ไม่เด้งนะ
ขึ้น ก็ที่ว่าไอ้เขามีไอ้นี่อยู่ ไม่ใช่เหรอ ไอ้ช่องอะไรนะ
ช่องยูทูบ
แม่บ้าน
ก็มีช่องยูทูบแล้วก็มีติ๊กต็อกใช่ไหม ตัวเนี้ย เล่นติ๊กต็อกนำเนาะ
แม่น
กดหามันขึ้นที่ไหนอะ
น้องดาแจก
ห้าอย่างเงี้ย
แจกเลย แจกวาร์ปเลย
มีผัวเนี่ย
ສາວຕິກຕັອກ.
ຕ້ອງແຈກວາร์ปเลย ປ້າ ຄົນຫາບໍ່ເຫັນ.
วาร์ปยังไง
ก็หน้าโปรไฟล์แบบติ๊กต็อก ชื่อ ติ๊กต็อก ชื่อเฟซ ชื่อไลน์ อะไรสักอย่างนี่แหละ ต้องแจกให้หมด
ก็บอกนี่ผมเหมือนหลานแล้วกัน ผมไม่เอาอะ
ป้าเขามาเหยียบแขน
เนี่ย ก็หน้าตาดูดีอะ
มื้อนี้ถือว่าบ่หนาวปานใดเนาะมื้อนี้
นวลนี่มีลูก
อากาศยังร้อน
โตไหม นวลโตไหม ยังไม่โตเลย
ก็อันนี้เขาอายุ15 14 15ผมโว้ รักเหมือนลูกเหมือนหลานดีกว่า
ก็เอาเนาะให้ลูกให้หลาน
เนี่ย
ไม่ชอบนะ
เด็กเกิน ผมมีเงิน100จะให้เหลือเงิน20 บาทเนี่ย จริงไหมไอ้เนี่ยถ้าเกิดเขามีลูกมีเต้าแล้ว เรามีเงิน100เราอาจจะเพิ่ม150 200ได้ โอ้โหแต่ว่าเกิดไปชอบเด็กนี่มึงมีเงิน100เหลือเงิน20 บาท
ดียังเลยผมกลัวจะไม่เหลือ20 บาทเลย
ก็นั่นน่ะสิ เนี่ย ไปเลย
ที่ไหนที่ไหน
กินดีกัน
เชโปน
ไปใช้มันรู้ไป เออหน่อยมันความระวังแล้วเนาะ
ผมเอาไม่ผมเอาขนมไปแจก
ว่าลูกให้ลูกให้ร้านเนาะไม่ใช่เอาเนาะหน่อย
ผมเอาขนมไปแจก
ต้นเขาเขาหน่อยยังมีลูกเลย
น้ำแข็งกัน
กินแล้วก็เติมเติมแล้วก็กิน
ไอ้หนุ่ม
กลัวหอดผู้สาวโสดติ
กินแล้วก็เติม
เนี่ย
ครับ
เนี่ย แล้วไปกับฉันครั้งเดียวนะตั้งแต่ฉันบอกเลิกแกเลิกมากับฉันเลย
ไม่ชอบใช่ไหมความส่วนตัว
เป็นอะไรคือบ่มัก
ก็
เกินใช่ไหม
เขาเอาคลิปผมไปลงที่ ผมไม่ชอบ
ทั้งที่เราไม่ได้ไปหาไม่รู้จักเขาใช่ไหม
ก็คุณไปกับผมตลอด ไปไหนก็กินอยู่ผมก็พาไปกินแต่อยู่เอาอย่างนี้ มันไม่ถูกต้องไง
ใช่
ก็ไม่ชอบ แล้วผมพูดในคลิปทุกคลิปเลย ผมไม่ชอบคุณไม่ชอบผมไม่ขอข้าวเขากิน
ถูก
โดย
ถูก
แม่นความเนาะ
หย่ำรถ โอ้ยไปหย่ำรถ
เอา
หย่ำแล้วคนดัก
มา
นี่แม่เลยกิน
เมื่อยแล้ว
ยังบ่พอยังอ่ะยกยกมันพอแล้วยก
ยังบ่พอยก
มันยังกระขับกลางคืนอยู่เลย อ่ะยกมาทางหน้าปลาเลย
โอ้ยยังยกนะจอกไงโห
แต่ปอกก็บ่ได้กินบ่
บอกยกไม่ได้ปอก
น่าจะจ่อย
ยกนั่นแน่
เออยกอ่ะยกยกยก
จะอาย
หมดหมดหมดข้าวหมดหมด
ที่กัดคือจอกน้องทำตาที่กัด
เย็นเลยรู้สึกว่าเย็นนะ
อากาศดีไหม
บ่หนาวมื้อนี้นะฮ้อนแล้วมื้อนี้
หนาว
มานั่งกูอยู่ข้าง
มาที่ก็ฮอด
มานั่งพี่ มานั่งพี่มันไปห้องอยู่หันมัน
ล้มในบ่อนค่ะน้อง
โอ้ยมันใช่เสือกันยาว
พอดีพอดี
แล้วบอกหอนแก่ได้ไหม
มื้อนั้นหนาวเลยเนาะมื้อมาหาเพื่อนสาวน้อยหนาวอยู่นะ
เอาหมอนมานอนเลย
จอง
ซ้ำนี่ยังหนาว
กินนะ ເບິ່ງເດີ ຈອບປາເບິດແລ້ວນະຫັ້ນນະ ເຕີມໃຫ້ນວນ.
ນ້ອງນວນຕາເທກແຄຜູ້ບ່າວ.
ຢ່າລືມນະ ບໍ່ ລະໄປກິນ ກິນນ້ຳ
ນ້ຳແດງເດ້.
ເອົາເບຍມາແກ້ວ.
ລອງເບຍລາວບໍ່?
ບໍ່ລອງບໍ່ອ້າຍ ຊິໄດ້ຮູ້ລົດຊາດ.
ຄັນຜູ້ສາວອັນເທໃຫ້ລາວເອົາຢູ່ແລ້ວ.
ເນາະ.
ลูกเป็นแฟนผม
ເບິ່ງໂພລົດຊາດເບຍລາວ.
ຊິມກັນ.
ສາວນວນກໍລິນໃຫ້ຕິເບຍ.
อยากกินอะไรไปหลาย
ດຽວຫາທາງກັບບໍ່ພໍ້ບໍ່?
เป็นสิบ
ຖິ້ມເລີຍ ຖິ້ມເລີຍ ຖິ້ມເລີຍ.
มีหลักฐาน
ໝວກມັນໜ້ອຍ.
ป๋าต๋องชอบเด็ก เหี้ย กูนี่พาไปเที่ยว พาไปกิน
ເຂີນແຮງບໍ່ນ້ອງຕານ ມືສັ່ນ ກ້ອງຕົກເນາະ.
ໂອເຄ ໝວກມັນນ້ອຍ.
ແລະນັ່ງ
ຕະກີ້ວ່າເຂີນນະ ແນ່ເນາະ ຄັນນັ່ງໃກ້ກັນກໍຊິໄຄຢູ່.
ຄືວ່າເຮົາກໍເປັນກະລັອກກະແລັກ.
ผมเอาเนี่ย ไปวัดไม่เท่าผมอ่ะ ผมไปวัดนู้นวัดนี้
ເຮັດຫຍັງຫຳ?
รู้จนหมดเลย
ເອົາ ຄືຫຍ້ຳກິນໝົດເປືອກ ວ່າເຫຼືອອີກແກ.
ລູກແກບໍ່ເປັນນະ.
ລູກແກ
ກິນແບບນີ້ມັນວ່າ
ອັນນີ້ເດ້
ແຈ່ວດີ.
ອີ່ມໄວນະ.
ບາຍ.
ບໍ່ເປືອງເນາະ ບໍ່ເສຍອີກເນາະ ບໍ່ເສຍອີກ ໝົດເລີຍ.
ເດັກແຂ່ງກັນໄດ້ຢູ່.
ກໍແລ້ວ
เนี่ย และเด็กคนนี้ผมรัก ผมมาที่ไรผมซื้อของไปฝากตลอด
ພາໄປພາເມຍກັບດາວແລງ ພາເມຍກິນເບຍໄດ້ ພາເມຍໄປຍ່ອງນະ ຈັ່ງວ່ານີ້ໄປຍ່ອງໄປເຊຍໜ້າລຳວົງເນາະປາເນາະ ຈັ່ງວ່ານີ້ໄດ້ເລື່ອງໄດ້ນີ້.
ອອກກ່ອນ.
ໄປເຕັ້ນເລີຍ ມັນອອກມາກັນ ລູກກັນໄດ້ແນວເລີຍບັດນີ້.
ໂອ້ຍ ຄັນເວົ້າຢູ່ໃສກໍບໍ່ຈັກ.
ไปคนเดียว บ่าวลาวเขาพา
ແກງແມວ
ไป
ຂອງເວົ້າກໍບໍ່ຈັກດອກ ເຮົາກໍຄົນລາວ ຈັກບໍ່ຈັກ ຢູ່ໃສບໍ່ຈັກ.
ປ່ຽນໂທລະສັບໄປເຫັນໄດ້
ພຸ້ນນະ ຈັກຢູ່ໃສເຈົ້າ.
ບໍ່ເປັນ
ມາແກງມົງແກງແມວກໍພາກັນເປັນ ພາບ້ານແກງມົງແກງຕິວ
น่าจะเหลือลูกนึง
ພາບ້ານຄູໄປເລື່ອງຜູ້ບ້ານແກງມົງແກງແມວ ບ້ານປາກກ້ວຍ.
ໂອ້ ແຕ່ວຽງຈັນກໍຍັງເຫັນເທື່ອດຽວ ໂອ້ ໄປເຮັດທຳມັນເຮັດບັດ ມັນຍັງຍາມໄດ້ເຫັນອີກ
ຈະຜ່ານໄປທີ່ບໍ່ຮູ້ໃຜເປັນໃຜເນາະ
ຈັກຢູ່ໃສ ແຕ່ກໍໄປອັນບັດຄືກ່ອນ ໄດ້
ນ້ອງຈະບໍ່ ນ້ອງຈະບໍ່
ບໍ່ ນ້ອງໃຜວ່າຊິເລື່ອງ
ເອົາ ເຂົາເປັນຫຍັງຢູ່ພີ້
ເຂົາຕາຍກິນນີ້
ນີ້ນະ ເຮົາເຄິ່ງນີ້
ນ້ອງເພິ່ນ ນ້ອງບໍ່ມີນ້ຳ ສົມມຸດບໍ່ມີຄູ່ເນາະ ບໍ່ມີຄູ່ເລີຍນ້ອງແຫ້ງເນາະ
ແຫ້ງໄວ
ມັນເລີຍບໍ່ມີນ້ຳເລີຍ
ບໍ່ ນ້ອງປາເຈົ້າ
ມັນຈະແຕກຄືນ້ອງ ນ້ອງຕາ
ນີ້ນະ ເຮົາເຄິ່ງນີ້ ເຄິ່ງໃຫ້
ເບິ່ງກໍບໍ່ຮູ້
ໜ້າໜ້ອຍດຽວ
ຮູ້ຕົວ ຮູ້ຕົວນີ້ຊື່ໆ ບໍ່ຮູ້ບ້ານຕົວນັ້ນຕົວນີ້
ยายให้มองไม่เห็นใครเป็นใคร
วานนี้พาเขาไปเที่ยว พาไปทำบุญทำบุญ
เออ ทำบุญ พาไปทำบุญ
ผมก็บอกไง รักเหมือนพี่เหมือนน้องกันเลย
ເອົາ ງຽບແທ້ບາດນີ້ ນ້ອງນວນຕາ ຄືວ່າງຽບແທ້ບາດນີ້
ຈອກເສົາ
ຖືກຈອກເສົາ ອ້າວ ຍົກ ອ້າວ ມັນຈອກມ່ວນ ໃຫ້ມັນຖືກຈອກມ່ວນ ເນາະ ຕ້ອງມີຈັກບາດລະຖືກໄປ
ເນາະ ຖືກຈອກເສົາກໍເລີຍ
ຕ້ອງມີຈອກມ່ວນລະຈັກບາດນະ ເອົາ ຊຸດໄກ່
ตามันอะไร
ນ້ຳ
ພໍແລ້ວມັນງຽບເນາະ ມັນບໍ່ມີ ฉัນໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງລົມ
ຢູ່ລຸ່ມບໍ່ໄດ້ເຟີຍ ສະຫຼາດແຮງອີ່ຫຼີ
ໃຜ
ຊູເຈົ້າ ສະຫຼາດແຮງ
ແມ່ນບໍ່ແມ່
ຂອງຂ້ອຍຈົກບາດດຽວແຕກໂຄກໄປເລີຍ ໄປເອົາ
ມັນປິວບໍ່ ຫຼືວ່າຄົນຈົກ
ຂຶ້ນມາກໍວ່າປັ່ນໂປ່ງໃສ່ນຳເພິ່ນເນາະ ໃສ່ຢູ່ຜູ້ດຽວ ຈວດໆໄປນີ້ກໍແມ່ນຂຶ້ນເບິດເລີຍນະມື້ນີ້ນະ
ຂອງເພິ່ນເບິດຕິ ແມ່ ຢາຍຢູ່ທີ່
ບໍ່ທັນຈັກໃບ
ແຕ່ຂອງຂ້ອຍວ່າ ຂອງຂ້ອຍອັນເບິດກ່ອນອັນນີ້
ໃສ່ຜູ້ດຽວເນາະ ໃສ່ຜູ້ດຽວມັນຈົມ
ຈອກໜຶ່ງ ຈອກຊຶ້ງ ຈອກສອງຊຶ້ງ ຈອກສາມ ເລີ່ມເອົາຫຼາຍ
ເອົາເດ້ ໄປຫາສຽງຕູ້ອະ ປ້າ ຂຶ້ນໄວເນາະ ສະເໝີ ໝົດ ໝົດເປັນ
ເຫັນບໍ່ ທີ່ດີ ຈອກແລກນັ່ງສະໝອບ ຈອກທີສອງນັ່ງຂັດສະໝາດ
ໄດ້ແຫຼະ
ຈອກທີສາມເດ້ຈ້ະ
ຈະລຸກຢູ່ ຈອກທີສາມນີ້ເວົ້າກ່ອນ ຈອກທີສີ່ນີ້ລຸກແລ້ວບັດນີ້
ເສຍດາຍບໍ່ມີຕູ້ເນາະ
เจ้านี่อยู่ทางใต้
บอกว่าลูกหลาน
ໃຕ້
มันลูกมันหลาน
ຫາສ່ຽວ
ສ່ຽວຮັກສ່ຽວແພງ
ຍັງບໍ່ເມືອຮອດເຮືອນ ດຽວແວ່ສ່ຽວກ່ອນ
ບ້ານໄກເນາະ ຍ່າງລົດດົນນະ ຊິຮອດເນາະ ໃນບ້ານ
ຄັນນັ່ງລົດກໍນັ່ງລົດຕູ້ປະມານ 2 ຊົ່ວໂມງ. ນັ່ງລົດໂດຍສານ ຄັນເມືອລົດສ່ວນໂຕກໍປະມານຊົ່ວໂມງດຽວກໍຮອດ. ຂັບໄປເລື່ອງໄປເລີຍ.
ใต้อยู่บ้านอะไร
ບ້ານນາປົງ. ຄືຄົນໃຕ້
ບ້ານນາປົງ. ປີ້ງໄກ່ນາປົງແຊບບໍ່ນ້ອງລະ?
ແຊບ.
ສູ້ປີ້ງໄກ່ເຊໂນບໍ່?
ແຊບຄືກັນບໍ່ກັບປີ້ງໄກ່ເຊໂນນີ້?
ຕ່າງແຕ່ນີ້ ນີ້ບໍ່ຄືກັນ. ນີ້ຊະນິດ
ຍັງບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອທຸກຄົນ ປີ້ງໄກ່ນາປົງ.
ມື້ໜ້າມື້ໃນຄັນມາລືມມາຝາກເດີ.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີໃຜອະນາໄມ ເຮົາເຮັດຢູ່
ແມ່ບໍ່ຈື່ໃຫ້ກິນເລື້ອຍ.
ປີ້ງໄກ່ນາປົງກັບເຫຼົ້າຂາວໄດ້ພຸ້ນເນາະ.
ເນາະ ເລີຍ ແມ່ບໍ່ຖືກິນເລີຍ ກິນມັນຮອດຕະກາບມັນເລີຍ.
ແມ່ກໍແມ່ຊັອດເລີຍ ຊິໄໝແລ້ວ.
เกี่ยวข้าวผมก็ไปช่วย
ເຮົາເອີຍເມຍ
เขาดำผมก็ไปช่วยเขาดำ
เออ
สนุกอะ เรามาหาความสุข ไม่มาหาความทุกข์ เขาทำอะไรเราทำเนี่ย
ສອງສ່ຽວສອງສາວໂສດ ພາກັນກອດຄໍກັນໂສດຂ້າມປີ.
ข้าวเสร็จ ทำกับข้าวแล้ว
ข้าวอยู่
ເອີເມຍ ຕອນແລງເຮົາໄປບໍ່ ເສຍນະຮະ.
ໄປອັນນັ້ນ ໄປຢູ່ໃນສະໜາມໄຊກ່ອນ.
ມີຫຍັງຢູ່ສະໜາມໄຊ?
ໄປກິນຢູ່ເຮືອນໝູ່ເດ້.
ສຸດສາຍແລ້ວເນາະ ວັນແລງ.
ກັບມາແມ່ກໍຂີ່ລົດໄດ້ມາຈອດເຕັ້ນບັດນີ້ ເບຍຕັ້ງທີ່ນີ້ຈອງປອງ.
ຊື້ເບຍສອງປອງຊັກກັນ.
ຂ່າວແຈ້ງຕິ.
ແລ້ວເຂົາໃຫ້ສອງປອງ
ຫົກປອງ ຫົກປອງ.
ໃຫ້ເປັນຊຸດເລີຍ.
ວ່າເພິ່ນໄດ້ ມີຫຍັງກໍວ່າກັນເດີ.
ເວົ້າເບິດແລ້ວ.
ຕ້ອງເກງໃຈ.
ເວລານີ້ບໍ່ມີຫຍັງເວົ້າ ມີແຕ່ຍົກຢ່າງດຽວເວລານີ້.
ເອີ ຍົກ
ຢ່າງດຽວເວລານີ້ ບໍ່ມີຈອກມ່ວນຈັກບາດເລີຍ.
ທາງນັ້ນບໍ່ກິນເບຍບໍ່ ທາງນັ້ນນະນ້ອງລະ?
ບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່?
ທາງນັ້ນບໍ່ ເພິ່ນບໍ່ກິນບໍ່?
ກິນນະ.
ເບຍໃຫ້ເລີຍນະແມ່. ໂອ້ ສະພໍແທ້
ໂອ້ ສະພໍຈັ່ງບໍ່ເຫັນຍົກເນາະ.
ກິນນະ ເບິດກັນນີ້.
ແມ່ນສອງປອງ.
ເພິ່ນຈະໄປປອງໄດ້ນະ.
ເອີ
ມີຫຍັງເອົາລົມເພິ່ນໂລດ.
ແບບມອງໜ້າກໍຮູ້ໃຈແລ້ວຕ້ອງລົມ.
ຮູ້ວ່າມັກບໍ່?
ເອີ ມອງໜ້າກໍຮູ້ໃຈແລ້ວຕ້ອງລົມ.
ໄດ້ ໄດ້ ຕ້ອງຄຸຍໄດ້ມື້ນີ້ເພິ່ນມາ.
ผมไปคนเดียวนะ
ອັນນັ້ນຕາເວັນຈຳມາພີ່ນະ เราต้องกินกัน
ໃຫ້ເບິ່ງແຮງ ເກັບດີ.
รู้แล้ว
ໄປເຮົາຂຶ້ນກັນເອງນີ້
มีอะไรก็พูด
ຄົນອື່ນເຂົາເລີຍ ຕ້ອງຂຶ້ນຂໍ້ທີໜຶ່ງນີ້ເຂົາເພື່ອນເອງ ເພື່ອນໄດ້ມາຈຳລັງກັນ
ໄດ້ຊຸດນ້ຳແຂງກັບຕົວເນີ້ຍ.
พูดกับพ่อตาแม่ยายเขาก็พูดไป
หน่อยว่า ฉันไม่ได้ตื่นเต้นกับเทศกาลอะไรเลย แต่โบบ่ถอดเลย ฉันไม่ตื่นเต้น อันฉันไม่ตื่นเต้นกับเทศกาลอะไร
ถ้าเกิดเมียผมไม่ตายผม
ໄດ້ແລ້ວວ່າເພິ່ນຊິໄປສະຫຼອງກັນປີເກົ່ານີ້ ປີ
ຕຶກວ່າງຢູ່ບໍ່?
ເຂົາຊິໃຫ້ເປີດຕູ້ບໍ່?
ເອົາ ມື້ມັນຊິເປັນອີຫຍັງເນາະ ມື້ມັນແຫຼະເນາະ ຢູ່ໃສເຂົາກໍເປີດໄດ້ໃນມື້ນະ.
ຫຼືວ່າແມ່ນັດແລ້ວ
ຊວນໄປວົງ.
ເອີ ສີ່ຄົນ.
อันนี้ก็ไม่มี
ຕໍ່ຈັກ 4-5 ຊົ່ວໂມງເດ້ ເພິ່ນຮອດທ່ຽງຄືນ.
ໝູ່ຊວນໄປວົງ.
ໃຜຊວນໄປວົງ?
ຕອນນີ້ໄມ່ມີ.
ແມ່ນບໍ່? ສາວຫຍັງກໍ
ເພິ່ນຢາກເຂົ້າ ເພິ່ນຢາກເຂົ້າວົງມາແຕ່ໄທ.
ບໍ່ ເຈົ້າຊື່ໃດກໍເຈົ້ານະ?
ຊື່ຈັນ.
ຈັນ. ແມ່ນໂຍນໃຫ້ໝູ່ບໍ່?
ຢາກໄປເລີຍ ຖາມມັນກໍ
ນັ້ນ ບໍ່
ແນວນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ຢາກໄປ ແນ່
ໂອ້ ເວົ້າປານນີ້ໃຜຊິປະຕິເສດເນາະ ແນມໜ້າພ້ອມບໍ່?
ຫຼິ້ນສາຍຕາໃຊ່ໄໝ ບໍ່ປະຕິເສດ
ປະຕິເສດເຈີເຮັດໄດ້ ສອງສ່ຽວກອດຄໍກັນໂສດຂ້າມປີໃຊ່ໄໝ?
ຂອງແທ້
ກວ່າຈະມາຫາກັນໄດ້ເນາະ ຢູ່ບໍ່ໄກກໍຍັງມາຫາກັນໄດ້.
ກອດຄໍກັນໂສດມາແລງກະ
ເວົ້າແບບນີ້ป๋าหนุ่มก็อกหักແລ້ວນ້ອງນວນຕາ ກອດຄໍກັນໂສດວ່າ.
ຄົບສ່ຳໃດ?
ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນຢູ່ ນ້ອງຕາກໍແມ່ນຢູ່ ໜຶ່ງມາຍັງບໍ່ມີຄຳວ່າ ບອກຮັກ ຫຼືວ່າຄົບຫາກັນເນາະ. ມັນຕ້ອງມີຄຳເວົ້າເດ້ ຕ້ອງມີການວ່າ ຄົບກັບອ້າຍບໍ່ ຫຼືວ່າຮັກກັນແນວນີ້ກໍວ່າກັນໄປແລ້ວເນາະ ຈັ່ງເອີ້ນຄຳວ່າຄົບຫາກັນ.
ຍົກອີກແລ້ວ.
ເຈັບດອກຫຼາຍເດ້ຈັກໜ້ອຍນີ້.
อยู่นำแบบคือแบบเมียเขาทำสวนไม้
ເອົາ ມາຍົກ
ນ້ອງນວນຕາຍົກກໍຢ່າກິນຫຼາຍເດີ ນ້ຳເປົ່າເດ້ຫັ້ນນະ ແໜ້ນທ້ອງເດ້.
ຍັງຈະແໜ້ນທ້ອງເລີຍ.
ມັນຫວານເລີຍນະປ້າ.
จากลพบุรีไปหนองม่วงก็ประมาณ 70 กว่าโล
แบบคือเฮียนี่มาแบบลูกชาย
ໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ທາງສາວລາວນ້ອຍກໍຊິຂໍໂຕຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ ບັດນີ້ ຢ້ານວ່າທາງເພິ່ນບໍ່ກ້າຄຸຍກັນເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງป๋าหนุ่ม ແລະກໍທາງນ້ອງນວນຕາເນາະ. ຊິລົງເອີຍກັນແບບໃດນັ້ນ ກໍມາລຸ້ນກັນຕໍ່ໄປທຸກຄົນເດ້. ກ່ອນອື່ນກໍ
ບໍ່ຍັງຢ່າງເພິ່ນກ້ອງຈະບໍ່ເຫຼືອ.
ຂອບຄຸນ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບຂອງສາວລາວນ້ອຍຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະ. ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເນາະ. ຈະປີໃໝ່ແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ມີສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງເນາະ. ໂດຍ ກໍໂອເຄເນາະ ທາງສາວລາວນ້ອຍກໍຊິຂໍໂຕຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ ໄວ້ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ ຫຼືວ່າ EP ໜ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ.
ສາວໂສດ.